วันนี้วันเกิดวันที่ ห้า มกรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้ด้วย ใครที่ยังไม่อวยพรกรุณาอวยพรวันเกิดให้พี่ดิวด้วยนะครับ ปีนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วใครอวยพรให้ ขอให้มีความสุขร่ำรวยนะครับ ใครอวยพรให้ดิวนะครับ ก็ขอให้รวยหมื่นแสนล้านเท่านะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับ น้องดิวขอเสกให้ทุกคนมีแต่ความสุข เงินทองไหลนอง ทองไหลมาร่ำรวยนะครับ เพียง
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปที่ Universal นะครับที่ Japan นะครับทุกคนวันนี้ก็ผู้นำทริปนะครับคุณยีนแล้วก็ครูอาร์ตนะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสนุกกันนะครับ ตอนนี้เราจะไปกินราเมงกันก่อน ไปติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
เติมพลังครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ดิวอยู่ที่ Harry Potter แล้วนะครับ Universal ครับ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกัน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่ Universal นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ดิวจะพาไปเล่นเครื่องเล่นนะครับ ว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง แล้วก็เราจะสนุกแค่ไหนในการเที่ยววันนี้นะครับ ไปกันเลยเย้และตอนนี้นะครับผู้นำทีมงานของเราก็คือครูอาร์ตนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยว
เดี๋ยวเราจะพาไปเล่น
ข้างในกัน
ใช่เลย Universal Let's go
เย้ let's go ทุกคนแล้วภายในคือสวยมากๆนะครับ ว้าว ผู้คนน่ารักมากนะครับ อากาศคือฟินเฟอร์นะครับทุกคน Universal แล้วครับ พา เอฟ ซี เที่ยว พี่น้องพา เอฟ ซี เที่ยวครับวู้วู้ฮู้วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Universal นะครับทุกคนบอกได้เลยว่า อากาศฟินมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ดิวจะพาเที่ยวนะครับ รอบที่นี่เลยนะครับ เรามาเจอกัน see you ว้าว คุณโย
โอ้
สวยมากครับทุกคน
ว้าว
โอ้โหทุกคนตอนนี้อากาศเย็นมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่แมน
นิวยอร์ก
นิวยอร์กนะครับแมนฮัตตันนะครับทุกคน ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าผู้คนหนาแน่นมากๆนะครับ แล้วก็สนุกสนานมากในทริปนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดสับตะไคร้กดตำมะละกอให้ด้วย เย้สวยมากเลยครับทุกคนอยากให้มานะ นี่นะคะวันนี้พี่ดิวก็ พาทุกคนมาเที่ยวนะครับเออน่ารักมาก
อันนี้นะ
นี้พาเที่ยวสวนสนุกนะครับ ว้าว
น่ารัก
น่ารักมากบ๊ายบาย ว้าว ว้าว
อ่า
บ๊ายบาย ว้าว อากาศดีเนาะ
สุดๆครับ
อากาศดีมากทุกคน
อ่า
นะครับใหญ่มากทุกคน สวยมากๆครับเมืองผู้คน น่ารักกันมากๆเลย นี่นะครับก็คือ Spider-Man ว้าวทุกคน เราไปเล่นเครื่องเล่นกัน Let's go หืม
แล้วเราก็ขอตอบหน่อยนะคะ
เป็นรถไฟฟ้านะครับ โอ้ my god โอ้โห <laughs> ทุกคนดูนี่ โอ้ สูงมาก ตอนนี้น้องดิวอยู่ที่ เอ่อเครื่องเล่นน่ะรถไฟรางนะครับทุกคน โอ้โห และอันนี้เป็น Jurassic Park นะครับทุกคน โอ้ ว้าว โอ้ มาถึงที่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับทุกคน โอ้ สวยมาก so beautiful ครับ หมู่บ้านแฮร์รี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแฮร์รี่นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเดี๋ยวตามกันมาเลยว่าจะเป็นยังไง Let's go.
นะ
สวยมาก
อืม อืมว้าวสวยมากเลย
อันนี้ห้องนั่งเด็กบน
สำหรับวันนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะวันนี้มาบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับก็ได้มาเที่ยวสนุกหรรษาฝากถึงคนที่ไทยแลนด์ด้วยนะครับคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดตำบังหงให้ด้วยนะครับ
อ่ากำลังสอน
What is your name? M U E. Nice to meet you. I'm conductor. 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 Introduce me to your friends here. Did you get a chocolate frog?
เอฟเฟกต์ตัวน้อย <laughs> ไปแย่งน้องเล่นเฉย น้องหนีแล้ว
皆様にお知らせします。
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่แบบติดตามกันมาเสมอนะครับถ้าไม่มีลูกค้าก็คงไม่มีน้องดิววันนี้
皆様が安心してパークを楽しめるよう、手荷物確認を実施しています。
วันนี้น้องดิวก็ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยนะครับ
ご協力をお願いします。
ทุกประเทศเลยนะคะวันนี้อยู่ที่
Ladies and gentlemen,
Japan ก็
we will be conducting baggage inspections to ensure that all guests can enjoy the park safely.
happy มากๆในการเที่ยววันนี้นะครับ ありがとうございま す
Thank you for your cooperation.
อยากจะบอกว่าเป็นค่ำคืนแห่งความสุขมากๆเลยนะครับดิวไม่เคยได้รับโอกาสแบบนี้ที่มาเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ดิวจะไปทุกประเทศนะครับถ้าดิวยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังมีลูกค้า support อยู่นะครับน้องดิวจะพาทัวร์แล้วก็พี่เองก็จะพาทัวร์ด้วยทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะ ทริปวันนี้สนุกมากเลยครับ Universal ครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามใน ไอ จี ด้วยนะครับ แล้วก็ในทุกช่องทางด้วย ฝากกด subscribe กดติดตามด้วย unfollow เอ่อกด unfollow กด follow กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย